คุณกำลังฟัง Global Hotcast รายการ podcast ที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของข่าวร้อนและเทรนด์ฮอตจากทุกมุมโลก
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่กำลังร้อนแรงมากๆในเอเชียตะวันออกเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คือภูมิทัศน์ความมั่นคงแถบนั้นเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ไม่ใช่แค่ข่าวซ้อมรบแล้วนะคะ แต่เป็นการพัฒนาติดตั้งอาวุธรุ่นใหม่จริง
ใช่ครับ โดยเฉพาะพวกขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง หรือที่เราเรียกกันว่า Hypersonic นะครับ
ๆ อืม มันสำคัญยังไงคะไอ้เจ้า Hypersonic เนี่ย
คือหลักๆเลย มันบินเร็วมากครับ เร็วกว่าเสียง ห้า เท่า และที่สำคัญคือมันเปลี่ยนทิศทางระหว่างบินได้
อ๋อ คือคาดเดาวิถียากว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับทำให้ระบบป้องกันขีปนาวุธแบบเดิมๆเนี่ยเอ่อมันตามจับได้ยากขึ้นเยอะเลย
แล้วตอนนี้มีใครพัฒนาไปถึงไหนแล้วบ้างคะ ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย
ก็ถ้าหลักๆนะครับ จีนเนี่ยเขามี DF-17 ที่เข้าประจำการแล้วนะ
ประจำการแล้วเหรอคะ ไวจัง
ครับ ส่วนญี่ปุ่นก็กำลังเร่งพัฒนาตัว HVGP หรือ Hyper Velocity Gliding Projectile ของเขาอยู่
แล้วเกาหลีเหนือล่ะคะ เห็นมีข่าวทดสอบบ่อย
เกาหลีเหนือเนี่ยเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า ก็เพิ่งทดสอบสิ่งที่เอ่อหลายฝ่ายเชื่อว่าน่าจะเป็นขีปนาวุธพิสัยกลางหรือ ไอ อาร์ บี เอ็ม ที่เป็น Hypersonic เหมือนกันครับ
ๆ โห นี่น่าสนใจตรงญี่ปุ่นมากเลยค่ะ ที่แต่เดิมเขายึดนโยบายป้องกันตัวเองมาตลอด
ใช่ครับ
แต่ข้อมูลชี้ว่าตอนนี้กำลังมุ่งไปสู่สิ่งที่เรียกว่า ความสามารถในการโจมตีตอบโต้ หรือ counter strike capability แล้ว
อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่เลยครับสำหรับญี่ปุ่น
มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
คือการพัฒนา HVAGP ที่ว่าเนี่ยมันมีพิสัยไกลขึ้น แล้วก็มีการจัดหาโทมาฮอคจากสหรัฐด้วย
ทอมาฮอคเลยเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีวิจัย Railgun หรือปืนแม่เหล็กไฟฟ้าอีก คือทั้งหมดเนี่ยมันสะท้อนว่าญี่ปุ่นมองภัยคุกคามจากจีนกับเกาหลีเหนือเอ่อแบบจริงจังมาก
แล้วก็พร้อมจะปรับตัวเพื่อรับมือว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่ซื้ออาวุธ แต่มันคือการตีความรัฐธรรมนูญเรื่องสันติภาพของเขาใหม่เลยในบริบทที่มันเปลี่ยนไป ซึ่งแน่นอนก็สร้างความกังวลให้เพื่อนบ้านเหมือนกัน
อืม ขณะที่ญี่ปุ่นปรับตัวเกาหลีเหนือนี่ก็ดูเหมือนจะเร่งเครื่องเต็มที่เลยนะคะ
ครับผม ทดสอบต่อเนื่องเลย ทั้ง ไอ อาร์ บี เอ็ม ที่น่าจะเป็น Hypersonic ที่ว่า แล้วก็ เอส อาร์ บี เอ็ม หรือพิสัยไกลอีกหลายครั้ง
แถมยังยืนกรานเรื่องนิวเคลียร์ด้วยอ่ะ ไม่ยอมทิ้ง แล้วก็พูดถึงการใช้ก่อนด้วยซ้ำ
ที่น่าจับตามากคือความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดขึ้นกับรัสเซียนะครับ มีรายงานว่าส่งอาวุธให้รัสเซียใช้ในสงคราม
แลกกับเทคโนโลยีเหรอคะ หรือว่ายังไง
ก็คาดว่าจะเป็นแบบนั้นครับ อาจจะแลกกับเทคโนโลยีหรือความช่วยเหลือบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะยิ่งเร่งโครงการอาวุธของเกาหลีเหนือให้เร็วขึ้นไปอีก
มันเหมือนเชื่อมโยงความขัดแย้งในยุโรปกับเอเชียตะวันออกเข้าด้วยกันเลยนะคะ
ใช่เลยครับ และผู้นำเกาหลีเหนือก็ประกาศแผนพัฒนาระยะ ห้า ปี แล้วก็ยังบอกด้วยว่ามองเกาหลีใต้เป็นศัตรูหมายเลขหนึ่ง
โห ฟังดูตึงเครียดมาก แล้วฝั่งเกาหลีใต้ล่ะคะ เขาทำยังไงกับแรงกดดันพวกนี้
เกาหลีใต้เขาก็กำลังยกเครื่องระบบป้องกัน ที่เรียกว่าระบบ สาม แกนหรือ Three-Axis System ครั้งใหญ่เลยครับ
สามแกน มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมี Kill Chain คือการชิงโจมตีก่อน เค เอ็ม ดี คือการป้องกันขีปนาวุธ แล้วก็ เค เอ็ม พี อาร์ คือการตอบโต้ลงโทษ
อ๋อ
ครับ เขาพยายามเอา เอ ไอ เอาระบบดาวเทียมลาดตระเวน มาช่วยให้ตรวจจับแล้วก็ตอบโต้ได้เร็วขึ้น แต่จุดที่น่าสนใจคือผลสำรวจในประเทศเขาเอง
ค่ะ
คนเกาหลีใต้ไม่น้อยเลยนะครับ เริ่มสนับสนุนแนวคิดว่าประเทศควรมีอาวุธนิวเคลียร์เป็นของตัวเอง
จริงเหรอคะ นี่สะท้อนความไม่มั่นใจที่สูงมากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ มันสะท้อนว่าเขารู้สึกว่าภัยคุกคามมันใกล้ตัวมากขึ้นจริง
แล้วผู้เล่นใหญ่อย่างจีนล่ะคะ ข้อมูลที่เรามีพูดถึงการขยายคลังแสงนิวเคลียร์ที่เร็วมาก
ๆ ใช่ครับ เร็วมากจริง ๆ รายงานหลายชิ้นบอกว่าจีนกำลังเร่งเพิ่มจำนวนหัวรบนิวเคลียร์แบบเอ่อมีนัยสำคัญเลย อาจจะแตะ หกร้อย หัวรบในปี สองพันยี่สิบห้า นี้
หกร้อย หัวรบ
ครับ แล้วก็กำลังสร้างฐานปล่อยขีปนาวุธข้ามทวีป หรือ ไอ ซี บี เอ็ม ใต้ดินเพิ่มอีกเยอะมาก
อันนี้คือส่งสัญญาณอะไรคะ
ก็เป็นการส่งสัญญาณถึงความทะเยอทะยานล่ะครับว่าอยากจะมีสถานะทางนิวเคลียร์ที่ใกล้เคียงกับสหรัฐกับรัสเซียมากขึ้น นอกจากนิวเคลียร์แล้วเขาก็ขยายกองพลที่ใช้ DF-17 ที่เป็นไฮเปอร์โซนิกแล้วก็พวกขีปนาวุธร่อนอย่าง ซี เจ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ด้วย
อืม ทั้งหมดนี้มันกำลังพาเราไปสู่จุดไหนคะเนี่ย แหล่งข้อมูลอย่าง เอส ไอ พี อาร์ ไอ เขาก็เตือนเรื่องการแข่งขันอาวุธรอบใหม่ที่อันตรายกว่าเดิมด้วย
มันก็กำลังนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า ภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกด้านความมั่นคงหรือ security dilemma ที่มันรุนแรงขึ้นนะครับ
อธิบายหน่อยได้ไหมคะว่ามันคืออะไร
คือการที่ประเทศหนึ่งอย่างเช่น ญี่ปุ่น เสริมอาวุธเพื่อป้องกันตัวเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
อีกประเทศเช่น จีน หรือเกาหลีเหนือ ก็จะมองว่า อ้าว นี่เป็นภัยคุกคามนี่นา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
เขาก็จะเร่งพัฒนาอาวุธของตัวเองตาม มันก็เลยกลายเป็นวงจรที่ไม่จบไม่สิ้น
ยิ่งมีเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง Hypersonic หรือ เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ครับ ยิ่งทำให้ซับซ้อนขึ้นไปอีก พวกไฮเปอร์โซนิกมันลดเวลาในการตัดสินใจตอบโต้ลงเยอะมาก ส่วน เอ ไอ ก็อาจจะช่วยเร่งการตัดสินใจเล็งเป้าหมาย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเพิ่มความเสี่ยงที่เกิดการคำนวณผิดพลาด
หรืออุบัติเหตุทางเทคนิค
ใช่ครับ ที่อาจจะบานปลายได้ง่าย ๆ เลย ระบบป้องกันที่มีอยู่ตอนนี้อย่าง เอส เอ็ม ซิหรือ Patriot เนี่ย ก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะครับ กว่าจะรับมืออาวุธแบบใหม่ ๆ นี้ได้เต็มที่จริง ๆ
สรุปก็คือ เอเชียตะวันออกตอนนี้กำลังอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางทหารครั้งใหญ่จริง ๆ นะคะ ทั้งเทคโนโลยีขีปนาวุธใหม่ ท่าทีที่เปลี่ยนไปของญี่ปุ่น การเดินหน้าของเกาหลีเหนือ แล้วก็การเสริมกำลังของจีน
ครับผม
สิ่งเหล่านี้มันก็เลยเพิ่มความเสี่ยง เพิ่มความไม่แน่นอนในภูมิภาค ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบไปทั่วโลกได้เลย
ถูกต้องครับ ความท้าทายใหญ่เลยคือ เทคโนโลยีอาวุธโจมตีเนี่ย มันก้าวหน้าไปเร็วกว่าเทคโนโลยีป้องกันมาก
อืม
แล้วกลไกทางการทูตหรือข้อตกลงควบคุมอาวุธต่างๆ เนี่ย เอ่อ ดูเหมือนจะตามไม่ทันความเร็วของการพัฒนาเลยครับ มันชะงักงันไปหมด
ซึ่งนั่นก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อเลยนะคะว่า ในขณะที่การแข่งขันทางเทคโนโลยีอาวุธมันพุ่งไปเร็วขนาดนี้เนี่ย จะมีปัจจัยอะไรหรืออาจจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบไหนขึ้น ที่จะเข้ามาช่วยลดความร้อนแรงของการแข่งขันนี้ลงได้
อืม นั่นสินะครับ
ก่อนที่การคำนวณผิดพลาดที่ทุกคนกลัวกันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริง ๆ ค่ะ